สองหนึ่ง
เดี๋ยวผมจะนั่งไปเลยนะผมลองนะแม่นับแม่นับ
อ่ะ สามสองไป
นะ ดินไปดูคลิปใหม่มา
กินไปเลย
ดินบอกเลยว่าไอ้นี่โคตรสุดยอดเขาบอกว่าแบบว่ามันจะมีเบาะเบาะยี่ห้อหนึ่งคือถ้าเราตั้งแก้วน้ำใช่ป่ะตั้งแก้วน้ำมุมหนึ่งใช่ป่ะแล้วถ้าเรากระโดดใช่ไหมแบบกระโดดนะ โดดนะ ตุ๊บ
อย่าบอกนะ
หก <laughs> ไม่หก
ตั้งเพื่อ
ไม่หกไม่หกคือปกติมันหกไงเดี๋ยวเรามาลองกันไหมมาทุกคน
อ๋อ
โอ้โห อ๋อมันเป็นกลมอย่างนี้เลยแม่
เหมือนกระโปะเลย
ไอ้ได้ยินเสียงไหมมาดูใกล้ๆ เนี่ยลมเข้าแล้ว นี่มันสูญญากาศนะลมเริ่มเข้าแล้ว หนาเลย
หนาเนาะ
อืม
เดี๋ยวดินจะทดลองให้แม่ดูนะเขาเอาน้ำใส่ในแก้วใช่ไหมแล้วก็คนฝั่งนู้นกระโดดน้ำไม่หก
น้ำไม่หก
เดี๋ยวเราจะลองให้แม่ดู
ไหนลองดิ
<laughs> อ่ะทุกคนผมไปเอาน้ำมาแล้วนะ นี่คือน้ำที่เราจะตั้งแล้วก็ไข่เดี๋ยวผมจะตั้งไข่บนเบาะ
เอ้ยดิน
นะ จะตั้งไข่บนเบาะแล้วก็ดินจะกระโดดนั่งทับบนไข่ ดูว่าไข่จะแตกหรือเปล่า
ถ้าแตกอ่ะ
<laughs> อย่าว่าแตกอะ
ก็แตก
แตกอะแม่ว่าแตกอะ
ไม่แตก
อ๋อ ทุกคนครับอันนี้คือน้ำจริงๆนะโอเค
กระโดดรีบๆหน่อย
เดี๋ยวผมจะลองกระโดดแบบ กระโดดเบาๆนะแม่นับแม่สาม
สองหนึ่ง
อ้าดินโอ้ย
ใกล้ใกล้ใกล้อีกนิดใกล้อีกนิด
ใกล้นิดใกล้นิดโอ้โห
ใกล้อีกนิดสามสองหนึ่ง
อ้าว
ไม่ล้ม
นิ่งมากเลย
มันไม่ล้มแม่ โอ้ หนึ่ง
ยอด เอ้ย อุ้ย
ไม่ล้มโอเคโอเคเดี๋ยวเราลองไข่ไข่
เอ๊
พ่อผมบอกเอาปลาติกลองดีกว่ามันจะได้ไม่ไม่เลอะเดี๋ยวผมจะให้พ่อผมนั่งอ่ะ ยัง อ่ะยังนั่งเลย
มีความตึงเครียด
ยังไม่ต้องเครียด
นอนเท่า
นั่งนั่งดูใครใครจะแตก
นั่งแบบ อ่ะย้อนนั่งก่อนย้อนนั่งก่อน
ย่ อย่อดีๆนะถ้าไข่แตกแลกกันนะ
อ่ะ โอ้ไม่กล้านั่งไม่กล้านั่งแตกแล้วเปล่าแตกแล้วเปล่า
นอนทับก็ได้
เอ๊ะ กระโดดไงกระโดดนั่งไง
กระโดดแตกกันดิ
ฮ่อฮ่อ เฮ้ยทุกคนทุกคน
น่า
ลุกขึ้นดูลุก
เฮ้ย
กลัว
ขึ้นดู
ไม่แตกอ่ะเมื่อกี้พ่อผมนั่งเขย่าไม่แตกเดี๋ยวผมจะแบบนั่งไปเลยนะแม่นะนั่งไปเลยนะผมลองนะแม่นับแม่นับ
อ่ะ สามสองไป
อ้า
อ๋อ เอาใหม่เอาใหม่ดูดู
เออ
ดู
เฮ้ย
เอาไม่แตกเอาใหม่เอาใหม่ดูนะผมกระโดดนะ
โอ้
อ้า
แตก อ๋อไม่แตก
แตก
ไม่แตก
ไม่แตกไม่แตก
ไม่แตกไม่แตก
ไม่แตกเลย
โอ้ไม่แตก
ไม่แตกเลย
อ่า
อ๋อจริงๆแม่ดูดู อ๋อผมทำอย่างนี้ทุกคนดู
นี่ทำบนพลาสติกอ่ะ
อ่ะทุกคนดูนะผมบีบนะดูนะ ไม่แตกแม่ดู
พอแล้ว
ดูไม่แตก
พอแล้ว
ย้อนนั่งย้อนนั่ง <laughs> อยากให้แตกก็ไม่แตก
ได้นะ แม่พิสูจน์ได้นะไม่แตก
โอ้นุ่มมากแม่นุ่มมากมันจะรับสรีระกับเรามากแม่
อืม อืมใจเตียง
สมมติว่าตีสองดินตีสองดินปวดฉี่นะดินลุกขึ้น
โอ้ไม่กระเทือนเลยทางโน้นนะ
อ่ะย้อนรู้สึกไหม
เออนิ่งนะ
ไม่สั่นเลย
ย้อนรู้สึกไหม ย้อนหลับตาย้อนหลับตาหลับตาเดี๋ยวดิย้อนนะเดี๋ยวรู้สึกไหมดูนะย้อนบอกนะ อ่ะรู้สึกไหม
โอ้ไม่กระเทือนเลยทางโน้นนะไม่สั่นเลย
อ่ะ รู้สึกไหม
ไม่รู้สึก
ดินกระโดดไหม
ไม่รู้สึกโอ้สุดยอดจริงๆเลย แล้วอย่างนี้ย่อย่อย่องหนีแม่ได้นะ
แม่ไม่รู้แล้ว
ดินจะให้ย่อกับแม่ดูนะว่าที่มันดีขนาดนี้ที่มันเย็นที่มันสบายเพราะอะไรเดี๋ยวเปิดให้ดู หลายชั้นมากๆนะฮะทุกคนชั้นแรกนะฮะทุกคนก็คือผ้าคลุมอันนี้เป็นผ้าคลุมเขาเรียกว่า Lunio Ice Tech Fabric ผลิตจากเส้นใยเยื่อไม้ธรรมชาติพร้อมสารเคลือบ Ice Cool Silicone Oil ช่วยแก้ปัญหาความร้อนให้สัมผัสการนอนของคุณเย็นสบายตลอดมันจะเย็นตลอดเลยดู
อืม เย็นเย็นตลอด
ชั้นที่สองนะฮะทุกคนคือตรงนี้ทุกคนอันนี้จะเป็นวัสดุยางพาราแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยเป็นเกรด Supreme Open Cell Latex หล่อขึ้นรูปด้วยนวัตกรรมเฉพาะของ Lunio นะฮะช่วยรองรับกระดูกสันหลังของคนที่นอนให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องตามหลักสรีรศาสตร์และยังกันไรฝุ่นลดการเกิดภูมิแพ้ด้วยชั้นที่สามจะเป็นวัสดุชั้น Point Elastic Breeze Cell Foam ช่วยลดแรงกดทับจากน้ำหนักตัวของร่างกายแล้วก็จะมีการเจาะรูทั่วทั้งชั้นช่วยให้ระบายอากาศได้ดีก็คือที่เรากระโดดเมื่อกี้แล้วก็มันไม่เนี่ยมีชั้นนี่แหละอยู่ชั้นต่อไปทุกคน Air Cool Gel Memory Foam ไอเนี่ยสีฟ้าเนี่ยสุดยอดนวัตกรรมจากองค์กร NASA เพื่อความเย็นด้วยเม็ด bead Cool Gel ไอเนี่ยเพิ่มความเย็นอีกทีนึงข้างบนนี้ก็เย็นแล้วข้างล่างก็เย็นอีกแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นวัสดุชั้น Wave Ergonomic Zone Support ช่วยกระจายแรงกดทับลดความปวดเมื่อยจากการนอนท้ายที่สุดจะเป็นฐานเขาเรียกว่า Eco Duratence Foam จะมีความคงทนเป็นพิเศษช่วยยืดอายุการใช้งานเป็นสิบปีเลยข้างล่างเนี่ยไอ้ที่หนาเนี่ยอาสีชมพูเนี่ยช่วยยืดอายุแม่เจนนี่ขายดีมากๆของ Lunio บางคนใช้เบาะราคาแพงกว่านี้อีกนะแม่ห้าหกหมื่นเปลี่ยนมาใช้ยี่ห้อนี้ไอ้นี่ราคา สองหมื่น นี่ถือว่าถูกมากนะคุณภาพแบบนี้แม่ขอบคุณ Lunio มากที่ส่งมานะครับทุกคนพร้อมหมอนพร้อมผ้าปูที่นอนเลยซื้อทีเดียวใช้ได้นานเป็นสิบปีเลย
น้ำไม่หกไข่ไม่แตก
ว้าวเลยตกใจ
สำหรับวันนี้โชคดีครับทุกคนเดี๋ยวเรานอนเดี๋ยวเรากระโดดอีกทีนึงขอไข่ไข่อยู่ในไข่เหรอ
ฝันดี พอแล้
ไข่
ว
ขอไข่อีกทีนึง
อ้า อ้า
ไข่ไก่ไม่แตก
ไข่คน
<laughs>